พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by Winwinpool นะครับพบกันในครั้งนี้นะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องราวนะครับของนะครับวงการสระว่ายน้ำนะครับซึ่งหลายคนนะครับต้องการคำตอบนะครับไม่มีใครให้คำตอบในเรื่องนี้ได้นะครับวันนี้นะครับผมได้ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ในการทำงานนะครับทั้งหมดนะครับจะถ่ายทอดออกมานะครับในเรื่องราวของนะครับการนะครับแก้ปัญหานะครับ สระว่ายน้ำคุณภาพสระว่ายน้ำ มีลูกค้านะครับสอบถามเข้ามานะครับ ถึงคุณปีชาและทีมงาน Winwinpool ว่า สระว่ายน้ำเป็นฟองนะครับ สระว่ายน้ำเกิดฟองนะครับแล้วก็มีสภาพน้ำที่ไม่ใสนะครับเกิดจากอะไรและจะแก้ไขยังไงนะครับวันนี้นะครับผมจะถ่ายทอดให้ทั้งหมดนะครับให้พวกเราทุกคนนะครับ ทั้งผู้รับเหมาก็ดีนะครับและก็เจ้าของบ้านก็ดีนะครับสามารถทำงานกันได้นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะครับด้วยตัวเองนะครับวันนี้เรามีนะครับเทคโนโลยีนะครับและตัวสารเคมีนะครับขึ้นมานะครับในการช่วยแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแก้นะครับ เราจะมาคุยถึงสาเหตุนะครับของการเกิดฟองอากาศนะครับ การเกิดฟองอากาศนะครับต่างๆนะครับในสระว่ายน้ำนั้นนะครับ แน่นอนมันสื่อสัญญาณว่าในน้ำของเรานั้นนะครับ ไม่มีนะครับคลอรีนแน่นอนนะครับน้ำไม่มีคลอรีนนะครับหรือนะครับตัวที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคนะครับในสระว่ายน้ำนั้นเสื่อมสภาพหรือน้ำนะครับมีคุณภาพแย่ลงนั่นเองนะครับกรณีสระที่ใช้คลอรีนนะครับคลอรีนผงหรือคลอรีนน้ำก็ดีนะครับโอเคกรณีที่ใช้คลอรีนผงนะครับนานเท่าไหร่แล้วที่ท่านไม่ได้เติมนะครับนานเท่าไหร่แล้วที่ท่านไม่ได้วัดค่าความเข้มข้นของคลอรีนนะครับถ้ายังไม่ได้วัดก็ลองไปวัดดูซะมาตรฐานนะครับสระทั่วไปนะครับก็คือ หนึ่งถึงสาม พี พี เอ็ม นะครับวัดโดย test kit ชุดเล็กๆนะครับว่าได้มาตรฐานไหม หนึ่งถึงสาม พี พี เอ็ม นะครับ ถ้านะครับค่าคลอรีนได้มาตรฐานโอกาสที่จะเกิดก็มีน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่แต่ว่ามีน้อยมากโอเคคลอรีนได้นะครับวัด พี เอช ด้วยนะครับมาตรฐานไหมหก เจ็ดจุดสองถึงเจ็ดจุดหกนะครับลองดูลองวัดดูสองค่านี้คือค่าหลักๆนะครับง่ายๆ โอเค วัดดูเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับปัจจัยอื่นนะครับที่มันทำให้เกิดนะครับฟองอากาศนะครับฟองที่เป็นฝ้าลอยอยู่เป็นฟอง ส่วนหนึ่งนะครับโอเคนอกจากคลอรีนนะครับไม่มีไม่เหลือแล้วนะครับเรามาดูนะครับตัวที่ทำให้เกิดได้อีกก็คือตัวพวกนะครับ ฟอสเฟตนะครับฟอสเฟตเกิดจากอะไรบ้างเกิดจากตัวนะครับ ตัวเคมีนะครับบางอย่างนะครับที่อยู่ในกับพวกสบู่หรือพวกผงซักฟอกก็ดีนะครับหรือเป็นฟอสเฟตที่เกิดจากนะครับการชะล้างนะครับ การใช้นะครับตัวผงซักฟอกหรืออะไรก็ดีนะครับซึ่งเกิดอยู่นะครับภายนอกสระนะครับแล้วก็ไหลลงมาในสระก็ดีนะครับหรือจะเกิดจากตัวนะครับสารเคมีที่ใช้ปุ๋ยนะครับบำรุงพืชอะไรต่างๆถูกชะล้างลงมาในสระก็ดีนะครับซึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับโอเค นะครับถ้าเป็นสระว่ายน้ำก็จะประมาณนั้นนะครับหรือรวมถึงนะครับคราบครีมต่างๆนะครับที่โลชั่นต่างๆนะครับเวลาลงเล่นน้ำเกิดการสะสมเป็นคราบเป็นครีมนะครับพวกนี้นะครับสามารถก่อตัวนะครับคราบไขมันต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เกิดเป็นฟองได้นะครับโอเคนะครับมีหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดตัวนะครับฟองน้ำได้นะครับโอเคส่วนน้ำที่ไม่ใสนะครับ ก็นะครับมีจากหลายสาเหตุเช่นเดียวกันน้ำไม่ใสนะครับคลอรีนไม่มีนะครับถังกรองนะครับลองตรวจเช็คแล้วหรือยังนะครับว่านานเท่าไหร่ที่เราไม่ได้ล้าง backwash นะครับ อลองล้าง backwash ดูนะครับ ก็คือล้างย้อนนะครับ ให้นะครับสภาพสารกรองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเคลือบอยู่ผิวหน้าให้มันหลุดออกไปแล้วการกรองเกิดคุณภาพน้ำใสได้ดีนะครับโอเคคลอรีนนะครับ ย้อนมาที่คลอรีนอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นคลอรีนน้ำคลอรีนผงโอเคก็ ตรวจเช็คว่าโอเคนานเท่าไหร่ที่ไม่ได้เติมนะครับถ้าเป็นคลอรีนจากเกลือนะครับระบบผลิตคลอรีนจากเกลือก็ให้ดูว่าโอเคเครื่องยังสามารถทำงานได้ปกติอยู่ไหมนะครับถ้าเครื่องทำงานได้ปกติเนี่ยมันขึ้น error อะไรไหม message อะไรไหมที่หน้าจอเครื่องนะครับทำงานได้ปกตินะครับแต่ว่าขึ้น low salt อยู่นะครับ low salt ก็หมายถึงเกลือต่ำนะครับเกลือต่ำโอเคมันผลิตต่อให้มันผลิตยังไงมันก็ไม่ได้ค่าคลอรีนที่มาตรฐานนะครับก็คือถ้ามันขึ้น low salt ก็เติมเกลือซะหรือเซลล์มันเสื่อมหรืออะไรก็ต้องแก้ไขนะครับถ้าไม่งั้นก็จะสะสมปัญหานะครับทำให้น้ำไม่ใสเกิดเป็นฟองได้นะครับโอเคนั่นคือในเรื่องของระบบเกลือถ้าเป็นระบบอื่นล่ะถ้าเป็นระบบน้ำแร่หรือระบบโอโซนนะครับลองดูเครื่อง generate นะครับมันสามารถทำงานได้ปกติไหมนะครับถ้ามันทำงานปกตินะครับแต่ว่าเกิดสภาวะแวดล้อมที่ฝนลงหนักต่อเนื่องกันนานๆเนี่ยนะครับเครื่องมันไม่พร้อมนะครับเราต้องมีตัวช่วยนะครับอย่างระบบน้ำแร่เราก็ต้องมีตัวการเติมนะครับตัวเกลือเข้าไปนะครับบางส่วนแล้วก็ตัวเติม copper เข้าไปบางส่วนถ้าเป็นระบบโอโซนนะครับก็ต้องลองดูว่าโอเคมันปรับ maximum แล้วหรือยังใน volume ของการปรับกำลังการผลิตนะครับถ้ายังก็ปรับขึ้นได้ระบบน้ำแร่นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับสมมุติว่าเราปรับสิบห้าชั่วโมงช่วงไหนที่ฝนตกนอกเหนือจากการเติมนะครับ ตัว copper แล้วก็เกลือแล้วเนี่ย ปรับชั่วโมงการทำงานให้มันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูนะครับ พวกนี้นะครับต่างๆมันก็จะช่วยนะครับทำให้สภาพน้ำกลับมาเป็นดังเดิมได้นะครับ นั่นคือนะครับต้นตอของปัญหานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ เวลาที่เราจะแก้ทำยังไงครับคุณพิชานะครับ แน่นอนพอมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเรานะครับก็ต้องแก้นะครับให้เห็นผลเลยก็คือในเบื้องต้นนะครับ อ่าเราจะต้องนะครับระบบกรองไหนก็แล้วแต่นะครับให้ล้างกรองนะครับล้างกรอง backwash นะครับเอาน้ำในสระนี่แหละ backwash ให้น้ำบางส่วนมันออกจากสระไป แล้วก็เป็นการล้างหน้าทรายล้างล้างแผ่นกรองไปด้วยนะครับ ล้างทั้งกรองแล้วก็ปล่อยน้ำนะครับออกจากระบบประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะน้ำผิวหน้าโอเคลองดูว่า skimmer ระบบ skimmer มันทำงานได้ปกติไหมนะครับดูดผิวหน้าได้ไหมนะครับที่เป็นฟอง หรือถ้าเป็นระบบน้ำล้นนะครับก็ต้องอัดน้ำให้มันล้นลงนะครับตัว surge tank นะครับเพื่อที่จะบำบัดไปบำบัดถัดไปนะครับเคลียร์ผิวหน้าก่อนนะครับเอาน้ำออกไปนะครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เติมน้ำใหม่นะครับคุณภาพดีเป็นน้ำประปาเติมเข้ามานะครับโอเคในเบื้องต้นนะครับ แล้วคุณภาพน้ำมันยังไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้ในทันทีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวเคมีที่เราจะเข้ามาช่วยนะครับแก้ปัญหาตัวนี้นะครับก็คือวันนี้นะครับแนะนำเป็นนะครับ ซี ที เอ็กซ์ นะครับ Care Pod นะครับตัวนี้นะครับทำหน้าที่ three in one three in one นะครับตัวนี้ สามอย่างด้วยกันนะครับทำหน้าที่ในการนะครับกำจัดฟอสเฟตนะครับซึ่งเกิดจากนะครับ ฟอสเฟตเยอะเกินไปนะครับมาจากสาเหตุที่ผมกล่าวไว้แล้วนะครับกำจัดฟอสเฟตนะครับลดปัญหาน้ำเขียวนั่นเองนะครับกำจัดฟอสเฟตไปด้วยนะครับและปรับน้ำใสนะครับในตัวนี้ด้วยนะครับน้ำมันไม่ใสมันขุ่นมันมัวนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็จะทำให้น้ำ clear ขึ้นนะครับเป็น crystal water นะครับถ้าเห็นในรูปก็จะเป็น ใบๆแบบนี้นะครับโอเคมีแสงสว่างนะครับทำให้น้ำมันใสมัน bright ขึ้นนะครับ clear ขึ้นนั่นเองนะครับส่วนหน้าที่สุดท้ายนะครับก็ทำหน้าที่ในการนะครับแก้ไขปัญหาตัวนี้แหละน้ำเกิดฟองนะครับจากคราบครีมต่างๆนะครับน้ำเหนียวนะครับเนอะหนะต่างๆนะครับลื่นๆนะครับเป็นฟองนะครับปัญหามาจากที่เรากล่าวไปแล้วแต่เกิดปัญหาเราต้องแก้ถูกต้องไหมครับใช้ตัวนี้เข้าไปแก้นะครับหนึ่งก้อนแบบนี้นะครับ ซี ที เอ็กซ์ Care Pod นะครับสำหรับสระว่ายน้ำห้าสิบคิวนะครับหนึ่งถุงมีอยู่สี่ก้อนนะครับหนึ่งก้อนต่อห้าสิบคิวนะครับโอเคตัวนี้มันเป็นฟิล์มนะครับเราสามารถที่จะใส่ลงไปนะครับใน skimmer ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันละลายของมันเองนะครับโอเคนี่คือ ซี ที เอ็กซ์ Care Pod นะครับแก้ปัญหาน้ำได้สามนะครับ อาการด้วยกันนะครับทำให้น้ำใสนะครับกำจัดฟอสเฟตไปด้วยนะครับโอเคปัญหาน้ำเขียวแล้วก็กำจัดคราบครีมต่างๆคราบฟองต่างๆนะครับจบที่ตัวนี้นะครับโอเคถ้านะครับ เติมตัวนี้เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เติมตัวอื่นนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะช่วยนะครับให้เรานั้นสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องไปพึ่งคลอรีนอย่างเดียวถ้าพึ่งคลอรีนอย่างเดียวเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่า shock dose นะครับเพราะ shock dose หมายความว่าต้องใส่คลอรีนเกินนะครับปกติเพราะใส่เกินไปมากก็จะมีผลข้างเคียงต่อผิวหนังนะครับไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะนั้นนะครับหลังจากใช้ตัวนี้นะครับ แล้วการวัดคลอรีนก็ต้องมาตรฐานด้วยเช่นเดิมนะครับ หนึ่งถึงสาม พี พี เอ็ม ถ้ายังขาดคลอรีนก็หลังจากเราล้างระบบไปแล้วเรียบร้อยเติมคลอรีนเข้าไปนะครับให้ได้มาตรฐานนะครับหนึ่งคิวก็เติมเข้าไปประมาณ สามถึงสี่ กรัมนะครับต่อน้ำหนึ่งคิวนะครับถ้าห้าสิบคิวก็คูณเข้าไปก็ประมาณยี่สิบกรัมนั่นเองนะครับโอเคนั่นหมายถึงว่าการเติมคลอรีนนะครับส่วน พี เอช ก็ต้องปรับให้ได้มาตรฐานนะครับ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดหก เช่นเคยนะครับโอเค เรื่องราวที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องของนะครับคุณภาพน้ำที่แย่นะครับกว่าที่มันจะเกิดเป็นฟองได้นั้นมันมีสัญญาณเตือนมาเราแล้วนิดนึงนะครับคือน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำๆไม่ใสนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่สนใจครับมันจะมีฟองมาด้วยนะครับวันนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วต้นตอของมันนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้แก้ไขแบบนี้นะครับการเกิดปัญหาฟองนะครับในสระว่ายน้ำนะครับและวิธีการแก้ไขนะครับโดยนะครับ CTX Care Pod นะครับแนะนำโดยผมปีชาและทีมงาน Winwinpool นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมปีชาในตอนถัดไปในเรื่องการแก้ไขปัญหาคุณภาพสระว่ายน้ำนะครับในรูปแบบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับโอเควันนี้พอเท่านี้สวัสดีครับ